มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านครับสู่โหมดรีโนเวทบ้านนิคมครับ นำ ในสร้าง ตัวนี้จะเป็นระแนงนี่จักเมตร
ตัวนี้มัน2เมตร96ครับ
2 เมตร
ซ้ำเปลี่ยน3เมตรล่ะ
3 เมตรเนาะ
ครับบานสูงตัวนี้มันอยู่เมตร50ตัวนี้อยู่2เมตรต่างกัน50เซนนะครับ
โอเค
ครับ
ระแนงเขาอาจจะบ่ปิดเบิดก็ได้เนาะ
แม่นครับ บ่ครับที่ปิดเป็นบางไงสินะครับเนี่ย
เป็นบางอายเนาะ
ครับ
โอเคส่วนตัวนี้ล่ะสิจัดการแนวใดก็คิดว่า
ตัวนี้ต้องเบิ่งก่อนครับว่ามันเกิดจากหยังสาเหตุมันคือฝืดนะ
อืม
บานที่นี่ตัวเล็กนี่สีท่าสีแมนบ่ครับเนี่ยว่ะ
อืม
เอาเป็นสีใดเฮีย
สีดำแล้ว
เอาสีดำนะครับเนาะ
เออโอเค
มากไปเนี่ยเขียนไปเนี่ยประตูสีดำ
สีดำ
ครับ
ฟาง
แต่ที่ มองนี้ก็สิเกี่ยวพื้นที่ออกให้นะครับ
เคลียร์ออกเนาะ
ของป้าน ครับปานสี
โอเคภายในเลยเขาเบิ่งภายในนี่
ไอ้นี่
ภายในกระจกมันยังดีอยู่เนาะ
กระจกดีครับเพียงแต่ว่าเก็บทำความสะอาดซื่อๆครับตัวกระจกนี่
แล้ว แต่ว่าทำความสะอาดเนาะ อ๋อครับผมสภาพโดยพื้นฐานในช่างใหญ่ช่างอุ่มใส่บริการได้
ครับ
รับครบวงจร
ครับตัวนี้เฮียสิเปลี่ยนไหมวะประตูมันแตก
เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนใหม่เบิดล่ะครับ
แม่นครับ
เปลี่ยนใหม่เบิดข้างในเก็บสีเนาะ
มันเป็น PVC ครับเก็บสีนอกแน่เก็บสีนอกแน่แล้วก็เบิ่งระบบไฟแม่นระบบไฟบานที่
ตัวนี้ แลนระบบไฟฟ้าเด้
ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบครับ
ฉาบเรียบเปลี่ยนใหม่เบิดเลย
ครับแต่ว่าเอาระดับเก่า
เอาระดับเก่า
แม่นครับ เนี่ยว่าตามบอกระดับเก่าสูง
ระดับเก่าก็ได้อยู่ครับสูงอยู่ครับอันนี้มันสองห้องนอนเนาะ
ได้เนาะ ครับ แม่นครับเป็นสองห้อง
สองนอนตัวนี้
ครับ
ครับ ตัวนี้ยังดีอยู่
แม่น
ว่า ด้านหลังล่ะครับตัวนี้เป็น ห้องน้ำด้านนี้เนาะ
แม่นครับห้องน้ำก็จะเปลี่ยนชักโครกให้
เปลี่ยนชักโครกเนาะ
ชักโครก
เปลี่ยนชักโครกเก็บสีเก็บรายละเอียดเนาะฝ้าต่างๆอุปกรณ์โอเค
แม่นครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนครับ นี่ กระเบื้องไว้ของเก่าครับทำความสะอาดซื่อ
ด้านหลัง
ระดับน้ำ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
อันที่เขาคุยกันเนาะ
แม่นครับนี่
เดี๋ยวจะมามีการปรับใหม่เนาะหรืออาจจะได้เฮ็ดให้มันกัน
กันไหมเนี่ยหมายถึงจังได
ว่าเอาเฉพาะนี่นะบ่ได้กันเบิดนี่ให้มันเป็นส่วนนี่นะ
อ๋อ บ่ได้กันเบิด เริ่มนี่เนาะ
แม่นครับ
มองนี่เป็นประตูอยู่บ่เฮีย
เออ
ประตูเขาบ่
อันนี้เหมาะคือ
ครับผมสิว่าผมว่านำอยู่ผมว่าเฮ็ดเป็นประตูเขาให้มันเป็นตัวเราความคิดแม่นครับ
เฮ็ดกันให้เป็นส่วนนะ ให้มันส่วนนี้
ครับ